ทีมงาน Godfather ตัวพ่อ Lifestyle สงขลาครับ เมื่อวานนี้เราพาไปดูจุดพักขยะน้ำท่วมแถวแยกสะพานดำถนนนราอุทิศซึ่งอยู่ในเมืองหาดใหญ่มานะครับ จุดนี้ดีแล้วเกลี้ยงแล้วครับ จุดนี้ต้องรีบเคลียร์เพราะว่าอยู่กลางเมืองมันไม่สวยไม่งาม จบเลยครับ จุดนี้จบแล้ว แต่หลายคนบอกว่าแยกสะพานดำหมดแล้วก็จริง แต่อยากจะให้ไปดูจุดพักขยะแถวถนนสาครมงคลบ้าง ซึ่งใช้พื้นที่บริเวณตลาดน้ำเก่าเป็นจุดพักขยะชั่วคราว หรือว่าจุดทิ้งขยะโครงการฟื้นฟูเมือง หลังวิกฤตน้ำท่วมอำเภอหาดใหญ่และบริเวณโดยรอบครับ เพื่อรอขนไปทิ้งที่บ่อขยะเกาะแต้ว ที่ตำบลเกาะแต้วอำเภอเมืองสงขลา เพราะว่ามันยังไม่หมด โอ้โห ยังกองเป็นภูเขาเลยครับ แต่ว่าดีหน่อยครับ จุดนี้มันแยกออกมาจากตัวเมือง ไม่เหมือนแยกสะพานดำครับ การขนเข้าขนออกก็ดีหน่อย ไม่ต้องไปเบียดกับรถที่เข้าออกเมืองหาดใหญ่ และก็ลับตา คนนอกอาจจะไม่รู้ครับว่าจุดพักขยะตรงนี้ตั้งอยู่ตรงไหนของเมืองหาดใหญ่ เพราะว่ามาหาดใหญ่แล้วนี่มันไม่เห็นครับ ไม่เหมือนกับแยกสะพานดำ ถนนสาครมงคลนี่อยู่ตรงข้ามกับที่ว่าการอำเภอหาดใหญ่นะครับ คือถ้าเข้าเมืองมานี่พอขึ้นสะพานข้ามคลองอุตภเปาก็เลี้ยวซ้ายเข้าไปเลยครับ เข้าไปสักประมาณ 200-300 เมตรครับ แต่ว่าชาวบ้านแถวนั้นนี่ก็อาจจะได้รับผลกระทบจากกลิ่นจากฝุ่นจากรถบรรทุกที่วิ่งเข้าออกบ้างนะครับ อันนี้ก็น่าเห็นใจชาวบ้านแถวนั้น ก็ต้องทนกันอีกสักพักใหญ่ๆเลยละครับ กว่าจะขนออกไปหมด ใครผ่านไปเส้นนั้นนี่ก็สวมแมสสวมหน้ากากอนามัยหน่อยก็ดีครับ หรือว่าถ้าเลี่ยงเส้นนั้นได้นี่เลี่ยงเลยครับ เพราะว่ามันมีรถบรรทุกเข้าออกตลอดทั้งวันครับแต่ว่ามันมีสัญญาณที่ดีนะครับ เพราะว่าปริมาณรถที่ขนขยะในเมืองหาดใหญ่ไปทิ้ง มันไม่ถี่เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับ เมื่อเทียบกับรถบรรทุก รถพ่วง รถ10ล้อที่ขนขยะออกไปทิ้งที่เกาะแต้ว แสดงว่าขยะน้ำท่วมในเมืองหาดใหญ่นี่ แนวโน้มเริ่มลดลงแล้วครับ ทุกฝ่ายทั้งเทศบาลนครหาดใหญ่อบจ.สงขลาและก็ทุกหน่วยงานที่เข้ามาร่วมและก็ภาคเอกชนที่เข้ามาช่วยครับทำกันเต็มที่ครับเต็มที่จริงๆมีรถเข้าออกขนไม่หยุดเลยครับอันนี้ต้องชมกับความพยายามฟื้นฟูเมืองหาดใหญ่นะครับท่ามกลางดราม่าและก็เสียงบ่นหน้าเฟซเต็มไปหมดอันนี้ทุกฝ่ายน้อมรับครับร้อยคนก็ร้อยปัญหามีปัญหาเหมือนกันหมดทั้งเมืองหาดใหญ่ก็เข้าใจดีเข้าใจได้ครับตอนนี้จึงพยายามอย่างเต็มที่ที่จะเคลียร์ขยะจากชุมชนให้หมดเคลียร์ภูเขาขยะกองนี้ให้จบซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ของเมืองหาดใหญ่เลยครับอดทนครับพี่น้องหาดใหญ่ครับเรามาร่วมชะตากรรมเดียวกันแล้วก็ให้มันผ่านพ้นไปด้วยกันหาดใหญ่ต้องกลับมาแน่นอนครับ